วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการหาอัตราเร็วนะคะ โจทย์มีว่าหนูดีวิ่งรอบสนามกีฬาซึ่งมีความยาวสนาม สี่ร้อย เมตร หนูดีวิ่งทั้งหมด สิบ รอบ โดยใช้เวลาวิ่ง แปด นาที ยี่สิบ วินาที จงหาอัตราเร็วในการวิ่งของหนูดี จากโจทย์นะคะ โจทย์ให้อะไรนักเรียนมาบ้างคะ อ่า โจทย์ให้ S มานั่นคือให้ระยะทางใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย เมตร แต่ สี่ร้อย เมตรนี่มันคือแค่รอบเดียว แต่หนูดีวิ่งไปทั้งหมดกี่รอบคะ สิบ รอบ ฉะนั้นนักเรียนเอามาคูณด้วย สิบ ก็จะได้เท่ากับ สี่พัน เมตร นั่นคือ S ระยะทางใช่ไหมคะ ต่อไปหนูดีใช้เวลาวิ่งทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่า ใช้เวลาวิ่งทั้งหมด แปด นาที ยี่สิบ วินาที แสดงว่า T คือเวลาใช่ไหมคะ หนูดีใช้ทั้งหมด แปด นาที ยี่สิบ วินาที แต่เราจะหาเนี่ยหน่วยของอัตราเร็วเนี่ยมันเป็นเมตรต่อวินาที ฉะนั้นนักเรียนจะต้องแปลงนาทีให้อยู่ในรูปของวินาที ทำยังไงเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะนักเรียนขา นักเรียนต้องแปลงนาทีใช่ไหมคะ หนึ่ง นาที หนึ่ง นาที มี หกสิบ วินาทีใช่ไหมคะ อ่า มี หกสิบ วินาทีเนาะ ฉะนั้น แปด นาทีก็จะมีทั้งหมด หกสิบ คูณด้วย แปด มีค่าเท่ากับ หก แปด สี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบ แต่มันแค่ แปด นาที ยังมีเศษอีก ยี่สิบ วินาที นักเรียนก็บวกด้วยอีก ยี่สิบ ฉะนั้นเวลา แปด นาที ยี่สิบ วินาทีจะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย วินาที แสดงว่าเวลาข้อนี้มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย วินาที ต่อไป V V คืออัตราเร็ว ซึ่งในที่นี้นะคะ เขาให้เราทำไมคะ เขาให้เราหาอัตราเร็วของการวิ่งของหนูดี ฉะนั้นสูตรในการหาอัตราเร็วก็คือ V เท่ากับ S ส่วน T S เราทราบค่าหรือยัง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า S เราทราบค่าแล้วเห็นไหมคะ มีค่าเท่ากับ สี่พัน นะคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ T เราทราบค่าหรือยังคะ มีค่าเท่ากับ อ่า T มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย นะคะ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย หน่วยเป็นวินาทีนะคะ จากนั้นหารกันเลยค่ะ เอา ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เหลือ สี่สิบ หาร ห้า มีค่าเท่ากับ แปด หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที